สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้นเดือนวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความค่ะ ซอแอนโพสต์ว่าอย่าไปจมกับอดีตเลย มาจมกับความน่ารักของเรานี่มา ฟังซอแอนพูดเอ็นดู โพสต์เมื่อสองวันที่แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับแสดงความคิดเห็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า รายการเลยค่ะ ให้กำลังใจ เอ บี เยอะมากค่ะ ซอแอนทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ ให้กำลังใจดีมาก ขอชื่นชมเลยค่ะ โพสต์นี้ก็ดีนะคะ ซอแอนโพสต์ให้กำลังใจสามี โพสต์ว่าหมอนข้างที่ดีต่อให้มันเก่าแค่ไหน ย้วยแค่ไหนมันก็ยังอยู่ข้างๆเรา เอฟ ซี แฟนคลับโพสต์ให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะ ผู้ให้กำลังใจมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายการนะคะ เอฟ ซี ซอแอนน่ารักเสมอ เป็นอีกหนึ่งคำคมที่คมและเฉียบมาก มาดูคำคมของบอยศิริชัยหลังจากเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ โพสต์คำคมน่ารักน่ารัก โพสต์ให้กำลังใจตัวเองนะคะว่า มุมดีๆก็มีพอมุมไม่ดีก็พอมี เฉียบมากๆเลยค่ะ หลังจากที่บอสบอยได้โพสต์คำคมน่ารักน่ารัก เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามากดไลค์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด ไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นพันรายการ กำลังใจล้นหลาม